มาใหม่อีกแล้วนะทุกคนนี่ครับอันนี้เป็นเคี่ยวแมงกานีสนะครับที่มีขนาดยาวนะทุกคนนี่เลยครับ สวยงามนะนี่ครับด้ามสีเขียวนะครับมีให้เลือกนะไม่ว่าจะเป็นสั้นหรือยาวนะครับตัวนี้จะเป็นตัวยาวนะครับเดี๋ยวผมจะมาตัด ต้นกล้วยกันนะครับอันนี้คือกล้วยที่มี ต้นสูงนะครับเนี่ย ก็คือยื่นไปตัดได้แบบสบายๆเลยนะครับ นี่อย่างคือคมนะครับคมมาก เนี่ย นะครับ อ่านี่เลยครับ เนี่ย กล้วยสูงๆแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะยื่นขึ้นไปตัดได้นะครับ อ่านี่ครับทุกคน อันนี้คือกล้วยที่สุกแล้วนะครับ เคี่ยวแมงกานีสนะครับที่มีขนาดยาวและคมนะครับ ก็คือใครที่มีสวนกล้วยนะครับแนะนำเลยคือต้องมีตัวนี้นะครับก็คือมันง่ายนะครับสูงๆแบบนี้ เราก็ยื่นไปตัดได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องเอาบันไดขึ้นไปตัดนะครับให้เสียเวลานะครับ แนะนำเลยนะครับเคี่ยวแมงกานีสตัวนี้นะครับพิกัดตะกร้าด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ